วันนี้เราก็มารับฟังข้อคิดดีๆกันต่อนะคะ ในช่วงนี้อาจารย์อ้อยก็จะใช้พระธรรมสุภาษิตนะคะ จากคัมภีร์ไบเบิลที่จะมาประยุกต์ใช้เนาะแล้วก็แบ่งปันให้กับทุกท่านได้เรียนรู้นะคะ หลักการดีๆที่สามารถเปลี่ยนชีวิตของเราได้ เหมือนเดิมเลยนะคะ ก่อนที่เราจะรับฟังเนื้อหาดีๆ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเติบโตด้วยกันนะคะ ในช่องดร.อ้อย เอส พี ชีวิตเปลี่ยนได้นะคะ วันนี้อาจารย์อ้อยก็จะพูดถึงเรื่องคำพูดที่สร้างสรรค์คำพูดที่ทำให้ชีวิตของเราได้ดีได้ เราจะพูดยังไง พูดแล้วทำให้เราได้ดีนะคะ ให้เรามารับฟังด้วยกันนะคะ เรารู้อยู่แล้วว่าคำพูดเนี่ยมีพลังมากๆเลยนะคะ แม้แต่ในสุภาษิตไทยเองก็มีบอกว่าพูดดีเป็นศรีแก่ปากใช่ไหมคะงั้นคำพูดที่สร้างสรรค์เนี่ยนะคะ สามารถที่จะสร้างหรือทำให้เราประสบความสำเร็จได้ แต่คำพูดที่ไม่ดีก็สามารถสร้างความเสียหายให้กับเราได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เราทุกคนเนี่ยต่างเคยสัมผัสถึงความสุข แล้วก็ความเจ็บปวดจากคำพูดในพระธรรมสุภาษิตนะคะ บทที่ สิบแปด ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ก็ได้กล่าวไว้ว่าความตายและชีวิตอยู่ในอำนาจของลิ้น และผู้ที่รักมันก็จะกินผลของมันนะคะ คำพูดที่ดีสามารถให้กำลังใจ แล้วก็เสริมสร้างผู้อื่นได้ ในขณะที่คำพูดที่ไม่ระมัดระวังก็สามารถทำร้ายจิตใจ และทำให้ความสัมพันธ์แตกร้าวได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นเราต้องใช้สติปัญญาอย่างมากเลย ในการเลือกคำพูดที่เสริมสร้างและเป็นประโยชน์ เมื่อเราต้องการสื่อสารอย่างชาญฉลาดนะคะ เราควรระมัดระวังในการพูดของเรา ในการฟังและไตร่ตรองก่อนที่จะเอ่ยคำอะไรออกไปนะคะ ในพระธรรมสุภาษิตอีกตอนหนึ่งในบทที่ สิบห้า ข้อที่หนึ่ง ก็ได้กล่าวเอาไว้อีกว่าคำตอบที่สุภาพทำให้ความโกรธสงบลง แต่คำพูดที่หยาบคายก่อให้เกิดความโกรธนะคะ การพูดด้วยใจที่อ่อนโยนและสุภาพจะช่วยลดความขัดแย้งและสร้างบรรยากาศที่ดีให้เกิดขึ้นในการสนทนาได้นะคะ การเลือกใช้คำพูดที่เหมาะสมในสถานการณ์ต่างๆ เป็นการแสดงถึงสติปัญญาและความเข้าใจในผู้อื่น เพราะคำพูดที่มีความเมตตาเนี่ยสามารถปลอบประโลมแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนได้ ในขณะที่คำพูดที่ปราศจากการควบคุมก็อาจนำไปสู่ความแตกแยกและการสูญเสียความสัมพันธ์ที่ล้ำค่าได้นะคะ ดังนั้นการคิดก่อนพูดและการรู้จักใช้คำที่ก่อให้เกิดประโยชน์ และทำให้เกิดความสุขจึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งที่เราทุกคนควรจะฝึกฝนนะคะ เราต้องระลึกอยู่เสมอเลยว่าคำพูดของเราสามารถเป็นเครื่องมือในการสร้างแรงบันดาลใจ และชี้นำให้ผู้คนพบทางออกในยามที่สิ้นหวังได้ การใช้คำพูดที่สร้างสรรค์ การใช้คำพูดอย่างเหมาะสม การใช้คำพูดแบบชาญฉลาด ก็คือการตระหนักถึงผลกระทบของคำพูดนั่นเองนะคะ และเราใช้คำพูดของเราเพื่อสร้างสิ่งที่ดีงามในชีวิตของเราเอง และในชีวิตของผู้คนที่อยู่รอบข้างเรา อย่าให้คำพูดของเราเป็นเหตุที่ทำให้คนอื่นต้องเจ็บปวด แต่ให้เป็นแสงสว่างที่ชี้นำและให้ความอบอุ่นกับคนอื่นเสมอนะคะ สรุปก็คือในทุกๆครั้งที่เราเอ่ยคำพูดนะคะ เราต้องคิดว่าเรากำลังสร้างสิ่งใดในใจของผู้อื่นอยู่นะคะ คำพูดของเรามีความหมายมากกว่าที่เราจะคิดได้ มันสามารถเป็นพลังที่ช่วยยกระดับจิตใจ หรือทำให้คนคนหนึ่งรู้สึกสิ้นหวังได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นแล้วให้เราเลือกใช้คำพูดที่เต็มไปด้วยความรัก ความเมตตา และความเข้าใจ เพื่อสร้างโลกที่เต็มไปด้วยความหวังและความอบอุ่นใจนะคะ ให้เราเป็นคนที่ผู้อื่นจะจดจำได้เพราะคำพูดที่ดีงามของเรานะคะ และให้เราใช้คำพูดเป็นเครื่องมือสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ดีในชีวิตและในสังคมที่อยู่รอบตัวเรา ก็อย่าลืมกดติดตามช่องดร.อ้อย เอส พี ชีวิตเปลี่ยนได้นะคะ เพื่อจะไม่พลาดโอกาสเปลี่ยนชีวิต อย่าลืมนะคะ กดบันทึกคลิปเอาไว้เลย เพื่อว่าจะกลับมาฟังได้อีกอยู่เรื่อยๆนะคะ และที่สำคัญมีของดีแล้ว อย่าเก็บไว้คนเดียว แชร์ค่ะ แบ่งปันให้กับคนอื่น ได้ฟังได้ยินเพื่อชีวิตของพวกเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงด้วย ก็ขอให้ทุกคนนะคะที่กำลังรับชมช่องของดร.อ้อย เอส พี ชีวิตเปลี่ยนได้นี้นะคะ ที่จะมีความเจริญรุ่งเรือง มีความสุขในชีวิต และที่สำคัญวันนี้ที่จะมีคำพูดที่ทำให้ประสบความสำเร็จ มีคำพูดที่ทำให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีได้ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ